เมนูต่อไป ป่นเห็ดครับมื้อนี้ เห็ดต้มไว้แล้ว นะครับมีครับนี่ครับ ผัก ป่นเห็ดครับ ป่นเห็ดฟาง ป่นง่ายๆนะครับ พริก พริกที่เราต้มไว้นี่แหละครับ ใส่ลงไป เนาะ อยากกินเผ็ดแท้ก็ใส่หลาย ตำพริกเสร็จแล้วก็ใส่ครับเห็ดลงไป อ้าวได้ที่แล้วใส่ปรุงรส ผงนัวครับจักน้อย หนึ่งช้อนชา น้ำปลาจักน้อย ที่ขาดบ่ได้ครับต้องมีปลาแดก นี่ครับปลาแดกจักน้อย ตำเข้ากันแล้วครับ ใส่ผักลงไป นี่ครับ ยั่ว น้ำจักหน่อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ป่นเห็ดฟาง ปกติแล้วก็ต้อง